ยังไปข้างๆอยู่นะ ยังเดิน เขาไปข้างๆนะหางก็เริ่มจะวางเลย มาไปติดตามนะครับ
หวานสุดท้ายมีดันๆนะครับบอส
รอหัวไฟเปิดนะหนุ่มก.ท.ม. เปิดแล้วนะตอนนี้นะพี่น้องมาจากสะพานควายนะ รอดูเลยว่ามันจะได้เท่าไหร่
หนุ่มก.ท.ม. คือมันข้อมันอยากจุดอยู่หม่องเก่า
ดันบ่ เงี่ยงมือต่อก.ท.ม.บ่นี่ ฮะ หน่อยลงหน่อยลงอะสิ ฮะ มือต่อคือแจลงแจลง ของแท้บ่นี่หันมาเบิ่ง หนุ่มหันมาของหนุ่ม นี่ ที่รี่ไหมครับที่รี่ไหมครับ ครับหนุ่มก.ท.ม.นะครับ
บั้งไฟไหลมา
หนุ่มก.ท.ม.นะครับ
ให้บั้งไฟ เอาเถียนคน เอาละได้ ตอนนี้ก็ ถือว่า
เฮ้ยเราต้องพูดภาษากลางครับไม่ได้มาจากก.ท.ม.
เชิญเชิญเพื่อเป็นการบ่เสียเวลานะครับในบั้งต่อไป
ของ อาวเถียรนะครับอยู่ในระหว่างการตกแต่งนะครับ พี่น้องคุยกันเจรจาเสวนานะครับ ถอยออกนะครับจอดจันเร่งเวลาต่อท่านเหลือหลายนะครับ เหลือหลายเรื่องเด้อ เพราะว่าบั้งไฟด้านหลังเขานี่ รอ วันที่ 1นะครับ โควิดเบิกฟ้าคิวแรก
ก.ท.ม. ไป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  พี่ลี่เลยโอ้ ยอดครับ ขึ้นดีขึ้นงามซะเหลือเกินนะครับ อาวเถียรนะครับหนุ่มก.ท.ม. หัวไฟเปิดแดงโลโล่เลยนะครับ
ยังไปข้างๆอยู่นะ ยังเดิน เขาข้างๆนะหางก็เริ่มจะวางเลย
หวานสุดท้ายมีดันๆนะครับบอส
ยังไปข้างๆอยู่นะ ยังเดิน เขาไปข้างๆนะหางก็เริ่มจะวางเลย มากไปติดตามนะครับ ที่บอก
หวานสุดท้ายมีดันๆนะครับบอส
รอหัวไฟเปิดนะหนุ่มก.ท.ม.เปิดแล้วนะตอนนี้ครับพี่น้องมาจากสะพานควายนะ รอดูเลยว่ามันจะได้
หนุ่มก.ท.ม.คือมันข้อมันอยากติดอยู่หม่องเก่า
ดันบ่
ข้อมันไป
จังหวะยอดนะครับเป็นดันๆนะครับ
เดืองออกไปคือสอนมันโอเคเลย
เป็นบั้งไฟบ่เหยียดบ่เบียดนะครับเป็นบั้งไฟเกี่ยว ว่างแล้วก็ดึงๆลงมานะครับ
เอาว่า
แต่น้ำหนักก็เริ่มดีขึ้นนะครับ
บ่แพ้เราจะเปิดหมอบอล
ดีแน่นะครับตำแหน่งว่างหางมันสูงนะครับพี่น้อง
แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็น
100ผ่านไป
300บ่ได้บ่
เจ้าหลายทำไมเนี่ย300เลยบ่ ไปกินเขาเนาะหมอหนึ่งมาราคา46 47 46 47ไหมเขามันกำอย่างงานเขาบ่ได้นะเขาหมอน่ะดึงเงินขึ้นเล่นแล้วเล่นแล้วมันบ่ได้ราคาเขาบ่เล่นเขาว่า ราคานี่มีแต่ราคาวิ่ง
กำเงินไป6,000 1,000 6,000 ตัว
มีแต่ราคาวิ่ง เขาบอก
นี่ตีลี่
โอ้มีสีควันอยู่ แยกมาเป็นเลย
แนวตาเปาเห็นอยู่ได้บ่ไฟ
ตาเปายังเห็นไหมครับตอนนี้ตาเปาติดด้วยเนี่ย
สิติดไว้
เอานี่ดิตาเปาก็เห็นอยู่เลย
มันสูงมันต่ำเหมือนยังไง
อากาศมันดีมันทำมันเห็นแล้วเนาะ
มันลงเหมือนเก่าตรงๆเลยนี่
มันจะลง
ไป อาศัยควันสูงลงมา
การเดินทางนะครับดีเยี่ยมเลยนะครับพี่น้อง น้ำหนักกะ
มันมาน้ำลมมันมาน้ำลม
น้ำหนักดีนะครับยังคงเส้นคงว่าเหมือนคือเก่านะครับดีครับ
มาน้ำลม
ไฟหมุน เคลื่อนตัวเบาๆนะครับตามลมลงมานะครับ180ผ่านไป
200ก็ได้แล้วเนาะ
นั่นค่ะมองควันมันโผล่มันนั่น
ปวดเบิ่งกล้องนี่ล่ะยังสั้นที
องศายังสูง
มันเห็นยังเราอยู่
ที่เดิมเลย ลมอยู่
สบายมากนั่น200จากนั้นมานี่
ฟันทุ่งแล้ว
มันไปน้ำลมเนาะ
ไม่ก็ได้นะเนาะ
<laughs> ของแท้เลยมาจากก.ท.ม.
คนไทยเฮ็ดบั้งไฟได้เหรอ
ของแท้เลยมาจากก.ท.ม.นะจ๊ะ อาวเถียร
คนไทยเฮ็ดบั้งไฟขึ้นดี
ทีมงานมาจากไทย
ทีมงานมาจากไทย เอ้ยน่ะ
เห็นแต่ทางเดียวเบิ่งแต่กล้องเอา นี่อยู่ใส่ขวดเรือแม่เรือแม่อยู่นี่ช่วงนี้แม่มันกุมขวด
เวลาเท่าไรแล้วเนาะอาจารย์
ขอหลายนะขอแค่95นี่นะ
โอ้ยเอา400ไปโหลด มันจังมา
กินขาเลยเนาะกินเพราะจะเจ็บขั้นๆนี่เนาะ
ไหวหรือเปล่าครับ
พอ300ก็ได้นี่
ดูกันไปดูกันมา คุณสุวิทย์ ไหวไหม ไหวหรือเปล่า
เท่าใดล่ะคือบ่บอก
300แล้วบ่ เท่าไหร่ก็เท่านั้น เออเสียละ300ตัว นี่จานนี้ไม่สิบ่ได้
เอาสูสีเลข400นะครับ อีก100นะครับ
ถึงบ่ ถึงอยู่
ได้แล้วเนาะ
ก็ลงไว้อยู่เด้
นี่บั้งไฟว่าสิลงไฟจะได้น่ะบั้งไฟมันเป้าขนาดนั้นลงทาเดียวเลยนะ ลงทาเดียว
20แล้ว
ลงข้องของคนนี้ เป็นร้อยไปแล้วพ่อใหญ่ลงมาดิ
เบียดเบียด เบียดเบียดเบียด
ทาเดียวเลย
30ผ่านไป
45 55ว่าเฮานั่นเจ้าละ
หมายมาก
40เลย
สบายมาก
ฉันยังบ่
รุ่นครับ
ที่มาเว้ย
ก็ขึ้นไทยแน่มันติดรถ
เจ้าเนี่ยเขาเจ้าเลยนะ นี่ลงเลยมาซื้อป้ายใหม่ ไฟได้90ไฟได้90 90ไฟ เก้าอยู่แล้ว90กว่า
385นะครับ
ช่วงกูบังเลย